วัสดุที่นำมาจัดสร้าง วัตถุมงคลปลัดขิกของหลวงพ่อกี๋วัดหูช้างนั้นได้แก่ ไม้โบสถ์เก่า ไม้กันเก่า ไม้กระปังหา กัญชา กันไพ ไม้ละมุดสีดา ไม้ปู ไม้พุทธ โลหะ เขาควายเผือกฟ้าผ่า งาช้างจำพวกงากำจัดงาจำกาย พระคาถาบูชาปลัดขิกหลวงพ่อกี๋วัดหูช้าง ท่องนะโมสามจบ และต่อด้วยพระคาถาดังนี้ มะอะอุ นะละการัง จะภะกะสะ จิตตังปุริโส จิตตังภะคิรินิเม เอหิ เอหิ จิเจรุนิ เอหิ มนุญญัง จิติจิตตัง ปิยังมะมะ นะมะพะทะ ก่อนจะบูชาและสวดพระคาถานั้นให้นึกถึงหลวงพ่อกี๋วัดหูช้าง สิ่งที่ขอและปรารถนานั้นมักจะสำเร็จทุกประการ